สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่ก็ต้องเอาตัวรอด ทนายเดชาตอบชัด2ภาพที่ถูกลบจากมือถือแตงโม เปิดใจถึงแม่ภนิดา คงเอาตัวรอด เกาะติดความคืบหน้าคดีแตงโม หลังแม่แตงโมออกมายอมรับ เป็นคนส่งมือถือให้กับบังแจ็คที่สหรัฐ 25 พฤษภาคม 65 ทนายเดชา ทนายความประจำคดีการเสียชีวิตของแตงโม กล่าวถึงกรณีเพจปล่อยภาพและคลิปต่างๆ ในมือถือของแตงโม ลงเฟซบุ๊ก ทนายเดชาเปิดเผยว่าหลังจากที่ตนคุยกับแม่ได้รับการยืนยันว่าแม่แตงโมเป็นผู้ส่งโทรศัพท์ของแตงโมให้บังแจ็ค แม่เป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมด ประกอบกับบังแจ็คได้ติดต่อมาพูดคุยจนมีความสนิทสนม อ้างว่าสามารถค้นหาภาพที่บ่งบอกว่าแตงโมถูกฆาตกรรมอยู่ในโทรศัพท์ได้ ซึ่งมีอยู่2ภาพที่ถูกลบไป เป็นภาพที่แตงโมใส่ชุดนอนอยู่ในโรงแรม ซึ่งไม่ใช่ภาพที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ แต่จากการรายงานการสืบสวนในทางลับของเจ้าหน้าที่คาดว่าบังแจ็คนำภาพดังกล่าวไปให้กับยูทูบเบอร์คนหนึ่ง อาจนำไปใช้เชื่อมโยงกับการฆาตกรรม ซึ่งยูทูบเบอร์คนดังกล่าวอาจถูกบังแจ็คหลอกก็เป็นได้ ทนายเดชากล่าวว่าส่วนผู้ที่โพสต์ภาพต่างๆนั้นอีก2วัน คุณแม่จะขอเป็นผู้พูดเอง แม่แตงโมจะแถลงข่าวรวมถึงเรื่องการแจ้งความบังแจ็คเช่นกัน ว่าจะมีการดำเนินคดีหรือไม่ อย่างไรก็ตามคุณแม่ยืนยันว่าโทรศัพท์อยู่ที่บังแจ็ค เชื่อได้ว่าบังแจ็คเป็นผู้โพสต์ วันที่มีกระแสข่าวเรื่องภาพแตงโมบนสื่อสังคมออนไลน์ ตนได้สอบถามไปยังคุณแม่แล้ว จนตนขอให้พูดความจริง ขออนุญาตแถลงข่าว เบื้องต้น แม่บอกว่าส่งโทรศัพท์ให้บังแจ็คที่สหรัฐอเมริกา 2 อาทิตย์แล้ว ไม่ทราบว่าบังแจ็คได้ส่งข้อมูลอะไรมาให้คุณแม่บ้าง กรณีที่มีภาพภายในงานฌาปนกิจของแตงโมนั้นตนเองยังไม่ได้สอบถามไปยังคุณแม่ อย่างไรก็ตาม คุณแม่ส่งโทรศัพท์ให้บังแจ็คกู้ข้อมูล ไม่มีเจตนาให้นำภาพไปปล่อยตามสื่อสังคมออนไลน์ นอกจากนี้ตนไม่ทราบว่ายูทูบเบอร์คนดังกล่าวได้ข้อมูลจากบังแจ็คได้อย่างไร ส่วนคุณแม่จะเชื่อการแถลงของตำรวจหรือไม่นั้น คุณแม่ไม่เคยบอกอะไรกับตน รวมถึงไม่ได้พูดถึงเรื่องเงิน 300,000 บาทจากการส่งโทรศัพท์ ทนายเดชาพูดชัด ไม่เคยโกรธคุณแม่แตงโม ส่วนที่แม่บอกว่าโทรศัพท์อยู่ที่ตนนั้น คุณแม่ก็คงต้องเอาตัวรอด รวมถึงรู้ว่าอย่างไรตนก็ไม่โกรธ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ